ชื่อสุวิภาปลอดภัยค่ะมีปัญหาอะไรจ๊ะเคยทําแท้งสองครั้งนะคะเคยทาแท้งสองคนใช่ค่ะกูมารหนึ่งองค์แล้วปัญหาชีวิตมีอะไรบ้างเรื่องงานเรื่องการเงินแล้วก็สุขภาพค่ะการงานติดขัดการเงินก็ติดด้วยสุขภาพเป็นยังไงจะชอบปวดข้ออยู่ๆก็ปวดแล้วบางทีก็นึกจะหายก็หาย ปวดข้อโดยไม่มีเหตุผลปวดแล้วเจ็บทรมานไหมปวดประจำบางทีมันก็ปวดวันสองวันแล้วมันก็หายค่ะแล้วก็อีกสักพักก็เดี๋ยวก็ปวดอีกปวดหัวด้วยค่ะท่านเทวดาเด็กสองคนกับกุมารหนึ่งองค์ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ท่านเอ๋ยบอกได้เลยนั่นแหละนะไม่ได้ไปไหนล่ะคะ ก็ติดตัวหนาแหละท่านแลยและทําให้ปวดคขาปวดแข้งปวดหัวปวดข้อหรือเปล่าใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ต้องสงสัยเลยนั่นแหละหนาะหากอยู่ในตัวนั่นแหละ่าคงไม่มีใครหลอกหนาะแหละท่านแลยทุกวันนี้ยังอยู่ในตัวอยู่หรือเปล่าแล้วท่าอ,อยู่ในตัวเขาไม่ได้ไปไหนเลยแม่นุ่งกันนั่นแหละนาะจะไปไหนล่ะ่าหนูเองหนาะก็ไปไม่ได้เะ เอาละอยากให้ไปเกิดรอเปล่าอยากค่ะพร้อมจะให้ไปเกิดเลยเด็กสองคนใช่ไหมท่านใช่แล้วสามสิบวันนั่นเลอเนาะอุมาอีกหนึ่งใช่ไหมครับใช่แล้วสี่สิบวันนั่นแหละเออสี่สิบวันพร้อมเมื่อไหร่ต้นเดือนหน้าค่ะต้นเดือนกระดาษกระดาษน้องเนี่ยค่ะมาพร้อมกันกับน้องเมื่อกี้ครับฮะมาพร้อมกันกับน้องเมื่อกี้ มาคนนี้เหรอครับมาพร้อมกันพวกนี้เหรอครับอ้าวถ้าอะไรไม่ติดขาดจะมาเร็วกว่านั้นใช่ค่ะอ้าวห้ากรกฎาคมไม่เกินท่านที่ยิงกันลเอ่จำได้ไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้เลยค่ะหลานจ้าชื่ออะไรจ้าหนูแบนบุ้ยหญิงสองชายหนึ่งหญิงแล้วกกุมานอ่าสองหญิงหนึ่งชาย ชื่อชื่อน้องฟ้ากับน้องดาน้อง,ฟ,องฟ,ฟ้ากระดาวฟ้ากระดาวกุมารชื่ออะไรกุมารชื่อเพชรค่ะเหมือนดาวเพชรเพชรครับโอเคสามคนกินอะไรบ้างน้องดาวไม่ชุดก่อนเนาะไมชุดเหรออยากให้ชุดก่อนชุดนังฟ้าเปล่าใช่ค่ะชุดอะไรชุดลิเกค่ะลิเกลิเกรู้เรื่องเปล่าวะ เคยเคยไปหาซื้อมหมวะไม่เคยค่ะไปกัดมาชุดลิเกเด็กห้าขวบกี่ชุดสามค่ะออมาเล่นกนทั้งทีมเหรอหากินเนึ่คยาเดี๋ยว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 ก่อนจะเอาราเดยการให้จบก่อนวิยเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดีวเี๋ยว๋ยเี๋ยวเดี๋ยวเดียวเดีายวเียวรดียเอีี้วเีเีย พวกไอ้พวกลิเกเขากินง่ายใช่เปล่าข้าวผัดข้าวผัดกะเพราสามห่อคนละย่างได้ไหมอะคนละอย่างบอกไปคืข้าวเดงแกงร้อนอะค่ะเข้าอะไรวะเ้าอะไรเข้าอะไรเข้าราดแกงแล้วก็ อ่าดีมากเอาเข้าวแกงสามที่ตามนี้ขนมไทยไม่เอาเอาแบบไหนเอาเซเว่นจัดเซเว่นน้ำหนมเซเว่นตามนี้ตามด้วยปล่อยสัต์ไปค่ะไปตามด้วย,วยส,สามตัวไปหกสามโลตาหม้อด้ว,วดสีตัวค่ะสังฆทานสังฆทานะ สองชุดก็ได้สองชุดโอเคแบบนีพี่น้องมาฟังนางฟ้าร้องนะจ๊ะอ๋อไปซ้อมมาแล้วอย่าตะกินตะครวงหัวใจว่าน้องดาวนั่นไสก็มาจ้ะอ๋อพอได้พอได้อจะออกแขงว่ง เท่าไหร่วะเต่งเต่งเต่งชุดห้าร้อยเหรอชุดห้าร้อยเชุดผ้าธรรมดาท่านผู้ชมไม่สนใจฟังอยู่มันไม่ได้รำนี่มันฟังอยู่เต่ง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 อันนั่นแหละได้ได้ได้เลยผ่านกรรมการทั้งสามให้ผ่านเสียแรงพี่ช้อมอ่ใช่ได้ไม่ได้ได้นะคะชุดนะคะ ได้แต่ชุดลังแพงเปล่าว,ว่าไหวเปล่าไหวไม่ไหวดังๆไหวค่ะชุดธรรมดาเก้าร้อยโอ้ชุดแ,แพงดีวดว่วะชุดละสองร้อยมีเปล่าวะ <c oughs> ไม่มี <c oughs> ไม่มีครับไม่มีเหรอไ <c oughs> ล้ยิ่งปักเลื่อมปักอะไรต่างๆเอาแบบลิเกเด็กอะไรไม่รู้ธรรมดาก็ได้ไปดูให้มันถูกที่สุดแล้วกันตามนี้สามเราไม่ตด้ดังๆเราไม่ใส่เป็นชุดใช่ตามนี้ไม่เหมือนลิเกนะไม่ใช่เอาชุดไทยมาหน้ประจับไม่ใช่นะหลอนดาชุดลิเกชื่อ ล่เกมีเป็นตูอ่าออออคุณลิเกแบบไม่ต้องปักเอาไปหาดูแล้วกันตังนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสมากมายใช่เราขายเสียงใช่พอแล้วไปได้เลยมาฟังบอกเราเลง Ah, chụp hmm.